อุ้ย
อุ้ยนะโอนะโอนะโอ
นะโอเพิ่งจะตี
โอนะโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้าโดนโดนโดน
โอ้ย
โอ้โห โอ้โหใจ
โอ้ย ว้าย
คันนี้แดกคันนี้แดก
วัดมาที่หน้าหนูเลยอ่ะ
โอ้ยโทษทีโทษที นี่กินโอ้สามคันรวดเลยครับ
อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โห ใครใหญ่กว่ากันโอ้นะโอตรงปกอ่ะ นี่ โอ้โหไซส์นี้เลยนะฝ่ามือเลยนะฝ่ามือได้อยู่นะ ไม่ใช่ฝ่ามือนะ หลังนะ
เอ้าโหครับสี่คันรวด ตีลงไปตะกี้โอ้โห
ยังไม่ทันจะปลดเสร็จเลย
<laughs> นี่ครับอีกหนึ่งตัวครับ นี่สี่คันรวดเลยเหรอเนี่ย โอ้โหเรียกว่าแดกสนั่นจริงๆนะครับ
ต้องปลดก่อน
เนี่ยยกตรงนี้ก่อนขี้เกียจพูดปักมืออีกแล้วครับ
อ๋อนี่ ว้ายโอ้โห
ขอใหญ่ๆบ้างดีนะยิ่งตกยิ่งเล็กเนี่ย โอ้โหไซส์ดีไซส์ดีเฮ้ยตัวใหญ่ว่ะ ตัวใหญ่นะตัวใหญ่นะ แต่ว่าน้าโอ๋ของผมจับเอาแบบนี้นะผมจับสายเลยนะเนี่ย เวลามันตอดมันซิ่งมันจับจังหวะง่ายอ่ะ มันกระชากออกจากมือเลย
เหมือนบีบแรงมากอะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ แรงน้อยบอบบางเป็นผู้หญิงบอบบาง
อ๋อ สายวิ่งสายวิ่ง
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้วัดกันเพลินเลย
นี่แน่โอ้โหตัว โอ้โหยิ่งตกยิ่งเล็กอ่ะ
<laughs>
โอ้โหยิ่งตกยิ่งเล็กดูของผมนี่ยิ่งตกยิ่งเล็ก ใช้แบบนี้เอาไปทำปลาเค็มอะไรได้ดีนะอย่างนี้ นะครับ นี่นะครับใช้ปลาเค็ม
พี่ว่าปานินมันเป็นแม่คนได้ตอนเอ้ยมันเป็นหรอ
เล็กอ่ะใช่ นะครับใช้มันซิ่งนะ มันจะเพิ่มโอกาสในการที่ปลากินเหยื่อได้ค่อนข้างดี เม็ดโฟมมันไม่มีกลิ่นนะครับแต่มันซิ่งอันนี้มีทั้งกลิ่นมีทั้งรสชาตินะป
อ๋อ
ลากินแบบไม่ถอยเลย แดกสนั่นก็
มันยังดื้ออยู่นะน่ะนะโห
กำไปนะครับผมใส่เหยื่อ
ยังดีอยู่
กำนะครับกำ
กำแน่นมากมั้ง
เนี่ยพี่กำประมาณเนี้ยกำแล้วกดหัวท้ายนะเหมือนตกสวายเลยนะครับเนี่ยแค่นี้แต่ว่าเรากำก้อนเล็กๆนะครับ การที่เรากำแบบนี้เนี่ยโอกาสที่ตีลงไปเนี่ยแล้วเหยื่อมันสามารถแบบว่า ละลายกระจายในน้ำได้เร็วเนี่ยมันจะไปกอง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 กันอยู่นะครับถ้าเราปั้นเป็นก้อนกลมๆแน่นๆเนี่ย ถ้าตีลงไปแล้วเรากอกลับมาแล้วเหยื่อมันยังอยู่สภาพเดิมเนี่ยถือว่าเราปั้นเหยื่อไม่ดีนะถ้าเราตีเหยื่อไปแล้วกอกลับมาแล้วเหยื่อแบบมันเหลือติดแต่ก้อนนิดหน่อยเนี่ยถือว่าโอเคเยี่ยมนะครับการผสมน้ำความหนืดของเหยื่อถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตีไป ปั๊บ โหพี่ตีไกลเกินไปปะเนี่ย
เอา
โอ้โหอยู่ครับดีมอยู่
เอ้ยอย่างนี้อยู่อย่างนี้อยู่
เย้ มันอยู่ตั้งนานแล้วหรือเปล่า
ใช้ดีไหม
ด
โอ้ยไซส์ดี
ีอุ้ย
อ้าวตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยเว้ย
ดีอ่ะ ดีมากเลย
นี่
แบบสนั่นมันซิ่งนะ
ไปตรงปกหน่อยสิไปตรงปกหน่อย
ดูนะโอปั้น
ปั้นไม่เหมือนนะเดียวหรอก
ปั้นเป็นลูกมะนาว
โอ้โหมันกินไอ้นี่นะเว้ยนะโอ้มันกินมันซิ่งนะเนี่ย วัดทีสนั่นเลยนี่มาครับหนึ่งตัวครับ มันกินมันซิ่งโอ้โห ถึงว่ามันไม่ดึง <laughs> ถึงว่ามันไม่ดึง นี่ครับ
ไซส์มินิ
ไซส์มินิมากนี่ครับดูซัดมันซิ่ง ลงไปเนี่ยมันตอดเหมือนมันเจอไส้เดือนเลยแหละมันเหมือนมันเจอไส้เดือนเหมือนมันเจอกุ้งเลยแหละนะครับ
นี่ ตรงปก
วัดขวาครับวัดขวาที่ วัด แล้วโอวัด
ตึง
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 สวย
ไซส์ดีนะ
เดี๋ยวก็ต่อยึกยักยึกยัก
มันซิ่ง
โอ้โห
โอ้โหลอยขึ้นมา โอ้โหน้อง
ผู้หญิงก็เกินไป
วัด3,000เวียง
วัด3,000เลยนะครับ
ผู้หญิงก็เกินไป
นี่ แค่นี้พอแล้วเนาะ แค่นี้พอแล้วนะครับอีกสักคนละตัวแล้วกันนะครับ เราได้เยอะมากแล้วเนี่ยตอนนี้ อ่ะก่อนกลับนะครับเดี๋ยวมาดูเทคนิคการก่อนกลับอีกสักนิดนึงนะครับ ตัวเกี่ยวนะครับเราใช้มันซิ่งแดกสนั่นนะครับเนี่ย ครับเหยื่อประมาณแค่นี้เองนะครับเหยื่อประมาณแค่นี้เองแล้วก็ผมใช้เบ็ดเบอร์7นะครับแบบอยากละเอียดนะเบ็ดเบอร์7นะครับแบบมีห่วงนะครับแบบมีห่วงนะส่วนสาย lead เนี่ยผมใช้เป็น PE 2นะครับดูสาย lead เราดิเปื่อยไปหมดแล้วนะมันกินยับเลยนะครับ PE 2นะครับประกอบกับตะกร้อนะครับขนาดประมาณ 3.5 เซนนะครับของผมใช้เป็นตะกร้อตายนะครับ แล้วก็มี ตะกั่วนะครับขนาดประมาณ5กรัมนะครับแล้วก็สายในรอบเนี่ยผมใช้12ปอนด์นะครับวิธีการปั้นเหยื่อนะครับ ใช้นะครับขนมปัง
อืม
แดกสนั่นนะครับแดกสนั่นนะครับผสมกับขนมปังธรรมดานะครับขนมปังธรรมดาเนี่ย1กิโลต่อ ขนมปังแดกสนั่นนะครับ1ถุงนะครับ นี่แล้วเราก็ปั้นแบบนี้ก้อนเล็กๆพอนะครับแล้วผมกำนะครับกดหัวท้ายเหมือนตกปลาสวายบ่อเนี่ยครับแล้วกดทีนึงให้ได้แบบนี้เราไม่ต้องไปคลึงจนกลมจนแน่นนะเพราะถ้าแบบนี้เนี่ยมันจะสามารถกระจายตัวในน้ำได้ดีครับเราไม่ได้สำคัญว่าเราจะต้องแบบเอาให้เหนียวถ้าเหยื่อเหนียวปลาจะกินช้าอันนี้จำไว้เลยนะครับนะโอ้ได้หนึ่งตัวละ นะครับเราต้องการให้ปลาเข้าฝูงเราก็ต้องแบบให้ปลาได้มีเหยื่อกินนะครับ แล้วก็ตีเข้าจุดที่เราอ่อยไว้นะครับ อันนี้ โอ้โห
พอได้อยู่ตัวนี้
ไซส์ใช้ได้อยู่นะโอ้ไซส์ใช้ได้อยู่ นะครับไซส์ใช้ได้อยู่ เนี่ยลงไปก็แทบกินเหมือนกันผมว่าพรุ่งนี้เช้าน่าจะกินยับเลยล่ะ เพราะว่าคืนนี้ได้เหยื่อไปเยอะด้วย เดี๋ยวคืนนี้เราจะเอาเหยื่อทั้งหมดอ่อยอีกนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้ามาตามชมว่าจะกินจัดขนาดไหน นี่ก็ต่อเหมือนกันแต่กินเบาเบานะ แต่กินคู่เลยเนี่ยกินคู่เลยเนี่ย ใครจะได้ตัวอ่ะ ที่กินเนี่ยดูสายเดียวเนี่ยพอสายตึงจะวัดได้เนี่ยโอ้โหหลุด ปลาเริ่มกินเบา โอ้โห โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ ไซส์สวยไซส์สวย
ได้ อีกหนึ่งแต้ม
แต่ไม่เล่นเลยนะ
ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะ
นี่อีกตัวหนึ่ง
อ้าวดีมได้อีกตัวหนึ่งนะครับ ดีมได้อีกตัวหนึ่ง
ไม่เล่นนะ
โอ้โหเฮ้ยไซส์ดีเว้ยก่อนกลับได้ไซส์ดีเว้ย
เฮ้ยตัวนี้ไซส์ดี
ไซส์ดีนะครับ ตัวนิดนึงมีใครตกมาได้เนี่ยตัวเนี้ย ไม่น่าจะพ้นของดีมนะเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
ใช่ดีมตกลงมาเลย
เออ
ตัวนี้ตัวดีของใหญ่เว้ยตัวนี้ตัวใหญ่ของดี
ใหญ่
ตะเพียนใหญ่ นะครับได้ตะเพียนใหญ่มากี่ตัวเนี่ย2ตัว
ตัว
ได้ปลาตะเพียนใหญ่มา2ตัวนะครับนี่ก็เป็นผลงานของเราตั้งแต่1 ทุ่ม คิดว่า พรุ่งนี้เช้าน่าจะกินจัดมากใช่ไหม
ใช่
แต่ดูก่อนว่าจะมีแรงไหมผมกะว่าน่าจะมาหาน้องโอมาสายๆแหละ ขอตื่นสายๆหน่อยนะโอเคสำหรับที่นี้นะครับก็ฝากเอาไว้ตัว ขนมปังแดกสนั่นนะครับสำหรับ การงานตกปลารวมเลยแล้วกันแต่ว่ามันก็ใช้ผลดีกับปลานิลดีมากนะครับ
แล้วก็อย่าลืมซื้อ
มันซิ่ง
ขนมปังก็อย่าลืมซื้อตัวเกี่ยวมันซิ่งไปด้วยนะคะแดกสนั่นเหมือนกัน
25 บาท
30 บาทรวมกันเป็น 5 b 5
โอเคสำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณน้าโอด้วยอุตส่าห์มาอ่อยปลาไว้ให้
นะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ ได้นี่ไง
อะไรเนี่ยก่อนกราบพี่เชล
ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับใช้ได้ก็ไซส์ เหมาะ
หาตัวโล
ไซส์ประมาณ5 ตัวโล
เดี๋ยว
โอเคครับไปกลับบ้านกันดีกว่า